บอมบี้ผมไม่อยากวางไว้หลังสุดเลยดิไม่งั้น skill มันจะกว้างเกินอะ skill ตัวใหม่ โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห ที่แม่ง stun รัวแบบ ขยับไม่ได้เลย ขยับไม่ได้เลยเรื่องมันแทบไม่ลดเลยโอเคก็เอาเป็นว่าอารีนาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหรืออยากลองไหมมาเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเซตแสงจันทร์นะฮะ อันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันแล้วก็เปลี่ยนอันนี้มาโนมิคอนเหรอเพิ่มความแรงคีลบล้างสถานะผิดปกติของเพื่อนได้ เพราะว่ามันก็โดนสตันได้นะครับก็เอาอีกด้านซ้ายมาเพิ่มโล่ป้องกันเด็ดขาดมาประมาณนี้ตัวที่ใช้ก็คืออาชทาตัวเดียวขอเป็นดาบอันนี้1อันดาบแก๊งโหดาบแก๊งผมไม่ได้ทำเลยนี่หว่า โอ้โห น่ารักมากความเร็วโจมตีอันน้อยนิดเชยขอนิดนึงแล้วกันนะสิ่งนี้ไม่ควรค่าแก่การทำตามอย่างยิ่งโอเคนี่ความเร็วโจมตี230แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่าให้ผมเอาเป็นนักล่าความกลัวแล้วกันโอเคแล้วก็วางอาชทาตรงนี้ท่านบูชาที่ใช้ ก็เหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิมน่าจะโอเคแล้วและสิ่งที่เราจะทำก็คืออาชาอาชทาแล้วก็อาชทาครับทุกคน เดี๋ยวก่อนผมต้องขายทิ้งเนาะใช่ผมต้องขายทิ้ง และเล่นเพียง อาชทาเท่านั้น แวร์ โอเคประมาณนี้ได้อยู่ ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้หรือจริงๆเอาขวานมาดีกว่าไหมขวานเพิ่มความเร็วโจมตี 60% หรือว่าช่างมันเลยเนาะ อันนี้เอานี่มาแล้วกัน ขยายกลุ่มเพิ่มอีก โอ้พี่ชายขออาชทาเพิ่ม อาชทา ใช่พี่ชายพูดจริงปะเนี่ย ใช่พี่ชายพูดจริงไม่พูดเล่น หนังสือไหม หรือเงิน ผมเอาเงินแล้วกันตอนนี้คือผมไม่ไว้ใจในอาร์ทาของผมเลย ว่ามันจะออกมาเยอะ โอ้ย เนี่ยครับถามคุณคราฟอะถามคุณคราฟคุณคราฟน่าจะยังอยู่หรือเปล่า5ตัวผมต้องเพิ่มอีกสักตัวนึง โอ้ชิบหายแล้ว เพิ่มอีกสักตัว วางไปโอเคประมาณนี้ นี่แล้วก็นี่ แต่ทีมเนี้ยน่าจะแพ้มงกุฎคมมีดยับเลยนะแบบเจอมงกุฎคมมีดทีคือร้องไห้ขี้โมกโป่งน้ำตาไหลอ่ะไหวแล้วไหวแล้วทุกคนทาเวศอ่ะ นี่โอ้ยโอ้ย เฮ้ยพี่ชายเป็นไรอ่ะพี่ชายมือลั่นอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ ความเร็วโจมตีมา เนี่ย ธนูอันนี้ให้อะไรอันนี้ให้ดาบดูดเลือดกายภาพพลังโจมตี damage หลังใช้ skill น่าจะดีกว่า เชี่ย ผมเล่นอะไรวะเนี่ยรอบนี้อ่ะคิดว่าไม่น่าได้แล้วผมผสมแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ อ่ะมาเรามาลองเจอกันดีกว่า สาคูหรือจะโดน stun ผมตายแค่นั้นแหละผมว่าไม่ไหวกับ stun ผมนะ ต่อให้จะตีแรงแค่ไหนอ่ะ อย่า I see bro I see everything นี่แล้ว bro จะมา ไหวกับผมได้ยังไงก่อน bro มีกัน CC แต่ไม่ไหวกับผมอยู่ดีนะครับ นี่กัน CC 6 วิ สู้ผมไม่ได้เอ้ย6 วิบอกว่าจะไม่ได้แล้วกัน CC จากสมบัติประจำภาคเหนือ แต่โล่ปกติขาผมเยอะมากแค่นั้น นี่โล่ปกติขาผมเยอะมาก ผมอยากหาวิธีดูโล่ปกติขาดอะว่ามันมีเท่าไหร่อะ มันดูได้ปะดูน่าจะไม่ได้ ไอ้เชี่ยแต่คือเมื่อกี้น่าจะเยอะมากอะ คือมันบวก3ให้ทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมแล้วดูมันกระโดดดิ ดูดิ โอ้แต่ว่าเริ่มตายอยู่บ้างนะ มีตายบ้างนะมีตายบ้างมีตายบ้าง แต่ก็ไม่ไหวกับผมอยู่ดีครับ นี่ เชื่อโหดไปว่ะ โอ้ย อุ้ยพี่ชายไหวกับผมหรอไม่น่าน่ะ โอ้เดี๋ยว ยอมว่ะอันนี้ยอมนะครับยอมเราเจอบอมบี้ปลาโลกป้องกันเด็ดขาดหายหมดเลยว่ะแต่ว่าก็ชนะ4ตายอยู่นะ ก็ได้อยู่โอ้โหมงกุฎคมมีดคือผมคิดว่าน่าจะการันตีสู้มงกุฎคมมีดไม่ได้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เล่นให้ดูแล้วกันมันการันตีแพ้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่เรามาเจอตัวนี้กันดีกว่าจินจูเกิดใหม่กับ stun ของอาร์ชทาใครจะเป็นฝ่ายชนะ แต่จินจูเกิดใหม่ผมว่าได้เปรียบมากเลยนะด้วยความที่ ตัวมันไอเนี่ย ตัวมันเกิดใหม่แล้วมันใช้ skill ได้เลยเพราะว่า mana เต็ม 100% ทันที เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะ เฮ้ย นี่ไงที่ผมบอกตอนนั้นไงว่าอาร์ชทาแก้ได้แต่ว่าตอนนั้นผมมีอาร์ชทาตัวเดียวแล้วผมใช้เป็นอเวกซ้าย ใช่อาร์ชทาแก้ได้จริงเว้ยทุกคนถ้าตานี้แพ้ไม่ต้องตกใจนะครับตานี้ผมไม่ได้อาร์ชทาเพิ่มเลย ดาวมันน้อยมากอะสไตล์ก็ไม่แปลกอะตรงเนี้ย นี่แต่ไม่ได้ขยับจริง2ตัวนี้ตั้งแต่เริ่มขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว เชื่อมัน โอ้ย มันชนะซอมบี้ว่ะทุกคน เชื่อคือด้วยความที่มันเอาตัวรอดได้ มันทำ damage พอได้แล้วก็ stun ได้ เฮ้ย เชื่อเวอร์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 อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการเล่นอาชาใน arena เลยนะก็หลบหลีกพวกมงกุฎคมมีดพวกกันซีซีแบบเก่งๆอะไรพวกนี้ไปเนาะ แล้วก็ตบอาชา แบบไม่ก็อาจจะต้องไปสู้กับอาชาด้วยกันผมว่าในอนาคตถ้าทีมมัน meta จัดๆอะ เชี่ย เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เนี่ยดูดิ stun ไม่ได้เดินเลยว่ะ เกิดใหม่มาก็ไม่ได้เดิน เนี่ยเกิดใหม่มาไม่ได้เดินเลย ชิบหายแล้วนี่มันคือ meta แบบเบเฮมอตปะเนี่ย คือเบเฮมอตถ้าใครไม่ได้เล่นเกมมานานนะครับก็เบเฮมอตก็เป็น meta stun เหมือนกันตอนนั้นเป็นตัวที่ stun แบบ stun รัวๆแถมตัวเองมันกระโดดหายออกไปจาก map แล้วก็กระโดดกลับลงมา stun ได้ด้วย มันคือเบเฮมอตดาบแก๊ง มันเล่นแบบเดียวกันเป๊ะเลยเว้ยแต่ว่าเบเฮมอตมันจะต้องมีมาลาเนาะ เชี่ยอะไรเนี่ย เบเฮมอต2เหรอ ใช่ครับผมว่ามันคือเบเฮมอต2มันคือเบเฮมอตที่เอาตัวรอด น่าจะเก่งกว่าด้วยนะ เพราะว่า มันสร้างโล่ปกติขาดได้เบเฮมอตมันยังมีโอกาสตายเพราะว่าบางทีมันถ้ามันโดนแบบโดนขัดอะไรพวกเนี้ย แล้วไม่ได้โดดอ่ะก็อาจจะตายได้ แต่นี่คือพอมีโล่ปกติขาดมาใช่มัน ตายยากมากอ่ะ อาจจะต้องใส่มงกุฎคมมีดทุกทีมแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้ฮันซีถ้าไม่ใส่มงกุฎคมมีดผมว่าเราอาจจะไหวลองเจอ TR หน่อยแล้วกัน TR จริงๆ TR เราก็สู้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า TR ก็ยิงรัว แต่ถ้าเราสตันไวพอก็น่าจะไหวนะไม่น่ามีปัญหา โอเค ผมลืมไปว่ามันใช้เป็นเครื่องประดับเซตเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเดาคือ TR และฮันซีเนี่ยเราน่าจะแพ้ ใช่เราน่าจะแพ้นะครับ แต่รอดูก่อนรอดูก่อนรอดูก่อน ถ้ามีวางตัวมากกว่านี้อาจจะไหวก็ได้ เนี่ยเพราะจากที่ดูเนี่ย มันก็ถือว่ายืนนานมากๆเลยนะเป็นตัวที่ไม่ได้มีความถึกอะไรมีแต่โล่ป้องกันขาดที่ให้เยอะนะ เนี่ย ก็อาจจะได้อยู่นะ stun stun นี่ stun แล้ว stun stun อีก stun แล้ว stun อีก โอ้ย เนี่ยคือเขาถ้าเกิดว่าเขาฆ่าเราไม่ทัน ผมว่าเราน่าจะ easy win นะ เชี่ย มันคือ meta จัดอะผมว่า meta แน่นอนอะ แต่ legacy ใหม่ผมว่าเสียดายตรง legacy ใหม่ถ้า legacy ใหม่เขาทำมาดีกว่านี้หน่อยอะ ไอเชื่อมันคือมันน่าจะเป็น meta ที่น่ารังเกียจแบบน่าเกลียดมากอะแต่อย่างดีนะ legacy ประจำตัวมันไม่ได้โหดมากขนาดนั้น legacy ประจำตัวมันก็ แค่เพิ่ม damage นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้โหดมากขนาดนั้น คุณเนี่ย ตัวเชี่ยเลยเนี่ยอันนี้ลองสู้ฮันซีดูแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เป็นมงกุฎคมมีดนะเขาใช้เป็นหมวกเหล็กแห่งความมุ่งมั่นหมวกเหล็กมันอยู่แค่5วินะหลังจากนั้นก็จะเป็นเวลาของเราแล้วครับ พอถึงเวลาของเราเมื่อไหร่ก็ เฮ้เฮ้รู้เรื่องมันนั้น ยังอยู่นะยังอยู่โอเคหายแล้วนี่โดนสตัน หลังจากนี้หมวกเหล็กน่าจะไม่มีที่ยืนแล้วแบบไม่มีจริงๆอ่ะถ้าทีมนี้เป็น meta ยังไงก็ต้องการันตีใส่มงกุฎคมมีดถ้าอยากจะชนะ เพราะมัน stun น่าเกลียดมาก น่าเกลียดกว่าแฮรัง10 เท่าอ่ะ โอ้แต่ก็ปลดโล่เร็วอยู่ปลดโล่เร็วอยู่ เขาก็ถือว่าค่อนข้างไอ้นี่อยู่นะ โห โห โหอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งตายเพื่อน โห โห โอ้โห เดี๋ยวก่อนอุ้ย นี่ฮันซีที่ยิงเร็วมากๆนะลูกว่าในขามันยังไม่หมดเลยอะ โอ้แต่เขาวาง4ตัวแบบนี้เราก็เหนื่อยอยู่นะ โอ้เมื่อกี้มีกระตุกนิดนึงด้วย stun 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 โอ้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 แพ้ปะเนี่ย ไหวดิ ไหวโอ้โหเอาอะไรมาแพ้วะ ชื่อคือ เดี๋ยวเราลองคำนวณดูกันนะครับเราลองคำนวณดู ถ้าเกิดว่าตัวเดียวเนี่ยได้รับโล่บริขาดจากทุกตัวเราจะได้โล่บริขาดทั้งหมด21หน่วย คือทุกคนดูมันตี3ครั้งแบบเร็วจัดๆอ่ะ โอ้แต่เขาก็เร็วเหมือนกันว่ะ แต่ก็ยังชนะอยู่แล้วก็เป็นทีมที่ไม่ได้ยากด้วยนะเอาจริงๆแล้วแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนอะผมว่าอนิมาโนมิคอนอันเนี้ยไม่ได้สำคัญแบบไม่สำคัญเลยมันแค่ลบสถานะผิดปกติซึ่งเราเน้นทำสถานะใส่เขาอยู่แล้วอะมันก็ stun พอๆกันแหละพร้อมๆกันเปลี่ยนไปเป็นขวานของยักษ์เพิ่มความเร็วโจมตีดาบสันเงาก็ได้ดาบใหญ่ภาคกลางเปิดเผยจุดอ่อนศัตรูทำ damage เพิ่มอะไรประมาณนี้อาจจะดีกว่าเก่งแหละเก่งมากๆอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูจินจูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวน่าจะไปตีหอคอยแล้วนะครับ คือแนวทางในการแก้ก็คือปลดโล่ป้องกันขาดให้ทันอ่ะถ้าปลดทันผมว่าน่าจะไหว เนี่ยอาชาใช้ skill โล่ป้องกันขาดแทบไม่หายไปเลยไม่หายไปเลยมากกว่า คือ ผมว่ามันเกินไปนิดนึงว่ะ จินตนาการง่ายๆก็คือแฮรังที่หนีได้แล้วเพิ่มโล่ป้องกันขาดได้ใช่ มันน่าจะเป็นแบบนั้นเลย ไหนดูจินจูหน่อยดิจินจูโดน stun จินจูโดน stun อือ แล้วคือศัตรูใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่า mana เยอะเกินไอเนี่ยเยอะเกินจำนวนของมัน โดนตัด mana อีก โอ้ my god แต่เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายจัด นานเกินบางทีนะ Stun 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 เนี่ยเราพอมีศัตรู2ตัวอยู่ไกลๆกันอะไม่ stun ทั้งแถบเลยเว้ย เชี่ย โอ้ my god ผมคิดว่าคลิปที่ลงเนี่ยอาจจะเป็นคลิปนี้ก่อน ไม่รู้อะอาจจะเป็นสามพี่น้องก่อนแล้วมั้งเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้เชี่ย ไม่ขยับอะไม่ได้ขยับอะ เกิดใหม่เป็นแมลงสาบผมไม่สนอะ แมงสาบ แมงสาบแต่ผมเป็นกระต่ายอะ ผมเป็นกระต่ายกระโดดหลบแมงสาบอะ คุณเกิดใหม่คุณเกิดใหม่คุณไม่ตายผมไม่สนอะผมกระโดดหนีอะแค่นั้นแหละ กระต่าย vs แมงสาบ มันตันรัวมาก แถมพอตันรัวศัตรูไม่ได้ตีพอไม่ได้ตีโล่ก็ได้ขาดก็ไม่หาย พอโดน damage หนักๆสักรอบนึงก็ไม่เป็นไรพอมีโล่ก็ได้ขาดอยู่ เนี่ยไม่ตายไม่ได้1 2 3 4 5 6 7ไม่ตายเลยสักตัว คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้แล้วมั้งหลักๆแล้วก็คือหลบมงกุฎคมมีดคิดว่าน่าจะตบได้ทุกทีมในตอนนี้ซากุระจินจูฮันซีจากที่สู้เมื่อกี้ก็ดูสู้ได้นะไหวอยู่อีเทน่าก็สู้ได้น่าจะแทบทุกตัวแล้วอะที่ไม่ใส่มงกุฎคมมีดอะผมว่าน่าจะสู้ได้หมดอะด้วยความที่มัน stun น่าเกลียดตัด mana ศัตรูได้โล่ก็ได้ขาดเยอะก็คิดว่าประมาณนี้เนาะสำหรับตัวใหม่แล้วก็ทีมที่คิดว่าน่าจะดูดีที่สุดสำหรับการเล่นแหละ